ไปแล้วดิ
ไป ว่าอะไร
ไม่คิดถึงกันบ้าง
อ้าวเปรตกันเลยนะ ไอ้พอกูไปอาบน้ำพอกูหนุ่งผ้าชุบอก ไอ้เปรตนี่เที่ยวตามมอยมอยมอยทำตามมาไกล
ใช่ จีบ
ไอ้เลยก็ว่าจีบ
ก็โรเป็นว่าท่านไม่เคยอย่างพัวใช่
มาไม่อ่อนได้ ผมไม่รู้พวกกันนะดูแต่ปลาน้อยมอนได้เห็นมัน
ทีนี้ถ้าสมมติว่าตายไปเลยไปบอกยมมาบ้านไม่โตกัน ว่าร้อยหรือ ห้าพัวแต่มั้ง
แก่แล้ว
อ๋อไม่แก่ รุ่นนี้เอาผ้าจุบสักพื้นรัดพุงก็แล้วตึงถูกส่วน
อ่ะ โอ้บาดจัด กูไปปักก่อนละ
ไป ไอ้ตอง ไปร่างมึงกูที่กูนัดเด็กไว้ กูนัดกิ๊กไว้วันนี้ ถึงก่อนนี้ไปได้กูก็ต้องไปบอกกิ๊กนะครับคนเดี๋ยวมันคิดถึง มึงนี่อยากกิ๊ก อย่าเดี๋ยวแรงๆก็เราเห็นว่ามึงใกล้ตายอ่ะ
ไม่ยอมตายเว้ยนะ บ่รู้กันเจ็บล่าง
มึงไปตามกฎย่อแล้วตายห้อง ไปร่าง อย่าแจ้อยู่ กูมาแจ้ จีบเด็กม.4แต่น้องไม่มี มือถือ ไม่โรดติดต่อกันได้หรือ เพราะว่ามือถือของน้องไม่มี น้องแรงให้ซื้อ มือถือให้น้องสักที เพื่อนเพื่อนในห้องเขามี น้องบัดสีเพื่อนน้องอีตาย ถ้าได้โทรศัพท์พี่แกไปรับ ทุกวันเย็น นัดน้องไปเที่ยวแค่รถเล่น สัญญากี่เป็นแควนของพี่บ่าว พกเมียม พกมา200แค่ในเป้า พี่นั่งเกิดแลน้องสาว หัวใจพี่บ่าวเอกแบวเอกแบว ว้าว ร้องเพลงได้ปลอปฏิวัติ ไม่น้อย อยู่น้อยน้องบ้าน
อยู่สมจิตจ้ะ
โอ้ป้า อยู่สมจิต
ค่ะ
อันนี้มาจอย มาก็อยู่นี่
มางานศพก็ค่ะ
มางานศพ
ค่ะ
มาก็
ฉันมาพบกิ๊กค่ะ กิ๊กนัดมาพบกันนี้ค่ะ
ก็
น้องเย้าค่ะเฒ่าแก่เย้าภูเก็ตค่ะ
โน่นนี่
ค่ะ
ให้รู้จักกันบ่อย
รู้จักกันนานเลยค่ะ เราเป็นกิ๊กกันเลยก้าววัยรุ่น
ป่ะ
ใช่
เหตุไรไม่เข้ามาในงาน
เข้าไม่ได้ก็เจ๊ไม่บอกว่างานศพ ฉันใส่เสื้อแดงจะโชว์เข้าไป
ป่ะ เดี๋ยวถึงจะไม่เข้าไปเข้าไปสักเดียวนะ อ๋อ มาแต่ไหนลาว แต่โยมมันแต่ได้รำวงย้อนยุค
แทงไม่แทงเปิด ฮ่า อย่างนี้ก็เปิดผ้าถุงเพื่อนก็ อุบาทว์คนซกมก โยมมันเปรต มันอยู่ช่วยตายโหง
แม่เอ้ย แม่คนเปรตเลยก็โยมด่ากล้องเดียว เนี่ยตัวนี้ป้าไปแขวนเอวนอนล้นตัวนี้ อ่ะ มึงก็เลยบ่เด็กกูเป็นป่ามี่เลยแล้ว เกิน <coughs> อย่าไปสนใจตรงไหน ไอ้โต้มันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อค่ะ แต่พี่น้องเป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
พี่น้องก็เป็นนักร้องค่ะ
โอ้ นี่น้องเป็นนักร้องกัน
ค่ะ แต่เด็กเป็นนักร้องค่ะ
เคยทำแผ่นไหมน้อง
เคยทำแผ่นค่ะ
ถึงบางนี้ บางนี้นะว่าค่ายน้ำ ป่ะ
อุบาทว์คนเปรตเลย
นี่ชื่อไรไม่ทราบ
ชื่อตั๊กแตนค่ะ
ตั๊กแตน
ค่ะ
ตั๊กแตนชลดา ไม่ ตั๊กแตนทอง อ่ะ คนเปรตได้โยมตั๊กแตนกันข้าวเดียว แล้วถึงน้อง จะเร็วนี่น้องชื่อไรนะ น้องชื่อไรคนนี้
อ๋อ ฉันชื่อฤาษีค่ะ
ชื่อไรน้อง
มาแล้วแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สท.หมู่ 1 มาเลยนะ ใบละ 100 แดงแดง แล้วเอามาแยงไว้ใต้หมอน ขอบคุณมากครับ สท.หมู่ 1 ครับ เรียกว่า
แกก็ไม่ใช่ธรรมดากว่าว่าไปดิ
นักร้อง แกก็รู้แล้วว่าเรานักร้อง ถึงรางวัลนักร้อง ร้อย จิต นั่นละมึงกินไหมกว่าว่า นี่น้องเจอได้นะวะ
ฉันเจอโรตีค่ะ พี่บ่าวกับนังเป็นไม้ค่ะ
โอ้ นั่งน้องกาย ร้องเพลงอย่างว่าลุยกับนั่งกับไม้ดอก มึงเล่เลยดอกเจ้า
เสียงดีไหมไม่รู้
ไอ้ยะไม่ต้องตามน้องว่าเสียงดีไหมเลยสังเกตเกคอรู้คนไหนที่คอยาวก็เรียกว่านายนั่งคอหง นักร้องก็เหมือนแต่คอยาวเสียงดีน้องก็เรียกคอหงคอหง คอหงหาดใหญ่เด้ออ่ะไม่ใช่คอหงหาดใหญ่เลย คือคอหงนี่ คนไหนจะเสียงคอยาวเสียงดีเป็นนะแกงแรกคนคอยาวเสียงดีเป็นอ่ะคนไม้คอก็เหมือนเสียงดีร้องพลอยแต่หงไม้คอไอ้ร้อยไม้คอร้องพลออึงอ่างอ่ะ เปรตกัน ไม่มีได้หลัดยอดกูไอ้พอหลัดยอดขึ้นมาไอ้เปรตนี่ต้องเอาน้ำร้อนรถ เยี่ยวไปแล้ว
พี่ว่านั่งให้น้องกว้างสองสามคำดีค่ะ
กับนั่งไอ้น้องกวางร้องคำ
ค่ะว่าจมน้อง
ไม่ช่วยจมตรงไหน กูมาเตะจมเลย เอ้ยเวรกรรมได้ ไอ้พี่จมน้อง
ค่ะพี่จะชมน้องสองสามคำดีค่ะ
เออได้ พบน้องสาวก้าววอดมันยอดไว้ พบน้องสาวก้าววอดมันยอดไว้พี่อยากจะได้เนื้อเกลี้ยงน้องสาวเอาไปแกงเลี้ยงเคยไอ้บ้า ไอ้โต้โต้ไรของกู โต้ไร โย วันก่อนจริงแล้วกูได้ เรื่องนี้กูอยากวิบหมดเลยกูแลกมึงกี่คนเลยโต้ว่าอย่ามั่วก็เวลากูทำไร นี่เหมือนกับพอกูไปร้องเพลงคาราโอเกะสักทีแหละเปรตนี่เต้นน่ะโย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูเต้นบังจอเลย กูจำเนื้อไม่ได้โย ไปเต้นบังจอ โยไอ้พอกูร้องเพลงคาราโอเกะที่ไหนไอ้เปรตนี่ต้องเต้นบังจอทุกทีครับกูไม่ใช่เต้นเอากูสิ แล้วกูเต้นไอ้มึง โหเต้นไอ้กู โหได้รู้ทีหลังกูไม่โกรธมึงไงโตก็โทษนะกูจะรู้มึงเต้นไอ้กูแต่กูจะโกรธรถ กูมึงเต้นเอามึงเลยกูเลยมึงเต้นไอ้กู
อย่าไปสนใจอ่ะพี่น้องคนหนูบาทจ้ะ
ได้คนนั้นบากูบาตัน
อย่าไปสนใจกับพี่น้องครับนะค่ะ
ได้ แล้วพบน้องสาวก้าวลุยน้องน้ำมันปุยควาย กูทราบเป็นหนอกออกในรถนี้ เป็นหนอกออกในผู้เราก้าวลุยเพลทมึงเลยดำพุด ว่าพบน้องสาวก้าวลุยมันปุยควายจึงทำง่ายปีสับสน น้องสาว ว่าไม่รู้คนหรือปี อ่ะ ผิวน้องสาวขาวเปล่งปลั่ง น้องสาวหน้าดังสำลี ผิวน้องสาวขาวเปล่งปลั่งดังสำลี ทำให้พี่เกิดอารมณ์
นึกพันพรือละพี่บ่าวเอ้ย อยากสัมพันธ์
หัวใจพี่มันปั่นป่วน น้องสาวหน้านวลวดวด ยืนกอดกอดหัวคูละเนยเหมือนหมูตองัน เนินเท้าน้องที่ร่อนเสื้อเนื้อตันตัน
ว้าว ปลาหลังอย่ายกตัวแรกคนเห็นแล้วดู
เนินเท้าน้องที่ร่อนเสื้อเนื้อตันตัน ถ้าหากน้องเป็นหมั้น
แล้วอยู่ไกลกับไรล่ะพี่บ่าวเอ้ย
ให้อยู่มันนกจันลน พี่อยากร่วมหอร่วมห้องน้องสาวนะกับน้องสาว
เปล่า
พี่อยากร่วมหอร่วมห้องกับน้องสาว พอเสร็จแล้วจะอุ้มเจ้าไปวาง
วางไว้ตรงไหนล่ะพี่บ่าว
ไว้เส้นขาวกลางดอน
จัดรถชนกูเลยเปล่า ไปไว้กลางเส้นขาว
พี่สาบานสาบทน้องสาวในรถชน ว่าน้องเป็นคนเพอร์เฟกต์ นี่แหละสเปคดี อีสาวนี้มันยืนด่าหลายหน กูทนฟังอยู่ไม่ได้ กูแลหน้าแลตาคล้ายกับพี่ มันว่ากูหลายหน มันอยู่กูยืนทนอยู่หลายที เอามือจุ่มดีปลีและแขวะมันเลย
ว้าว ว้าว โอ้ ว้าว
ยังช่วยไหมน้อง
ว่างนิดนึงว่าง
ไอ้ตุ้ย ไอ้โตก็จะอุบาทว์กัน หันตลกก็ตาย แม่เจ้าพระคุณดู
ไอ้
ดูเลย
ก็โตตามตวงนะ เยี่ยวสักนิด
เยี่ยวน้อง สบาย สบาย
ไอ้
โอ้ย แล้วก็ยืนเยี่ยวมันหัวเดียว
แน่เว้ย พี่ดวงเออ ได้แดง
เนี่ยใส่เกา
คันกะ โอ้ คันอะไรอย่าเกาตรงนี้ คันเกาตับปุดเปื่อยอะ เขาหลกก็ ว้าว